เลี้ยงหนูข้างบ้านได้ไหมมันจะมีกลิ่นไหมครับเลี้ยงได้ครับเพราะว่าผมไปส่งแบบนี้บางคนเลี้ยงในบ้านเลยครับยังเลี้ยงได้นะครับแต่ว่าในการจัดเมื่อเถิงนาฮกอันนี้นาฮกเราจะใส่จุกน้ำนะครับนี่จุกน้ำแล้วก็การกัดสเตนเลสอย่างดีครับตัวนี้เนี่ยเยี่ยมมากครับแต่ว่าในการใส่กันกันเนี่ยก็คืออันนี้มันโผล่มาหลายผลครับมันต้องออกออกมามันแค่มิลเดียวนะครับ
คิดว่ามันสิแม่นบ่ล่ะลูก
เออ
เอาคันอยากเฮ็ดกับบ่กันความรู้สึกเฮ็ดลองเบิ่งบักหนุ่มน้อยร้อยลงการแม่ละวางซี
อ๋อ อ๋อ
หนุ่มน้อยร้อยโครงการ
หนุ่มหน่อยลอยโครงการ
เขาอยากเลี้ยงหยังก็อยากเลี้ยงอยากเลี้ยงตะดวงคนละไป
เออเรื่องเบิด
จังหวัดอะไรลูก
ก็ก็เจน
จังหวัดขอนแก่น บ้านโนนทันตำบลอะไรลูกตำบลอะไรครับ
ชื่อยังชื่อน้องยังชื่อน้องยัง
ชื่อน้องอะไรน้องอะไร ไม่มีดอกโอ้ยแล้วแม่ให้
เอ้ย ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอบ้านแฮดครับจังหวัดขอนแก่นนะครับก็ ห่างจากบ้านผมประมาณร้อยกิโลได้มั้งครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาส่งหนูที่นี่ครับก็ไม่เคยมาส่งสักทีครับที่อำเภอบ้านแฮดครับก็ขอนแก่นก็ไปทางอำเภอเขาสวนกวางนะครับไปทางน้ำพองครับแต่ฝั่งนี้ยังไม่เคยมาครับวันนี้นะครับผมมีโอกาสได้มาส่งหนูที่นี่ครับตรงนี้ก็เปิดฟาร์มเลี้ยงหนูอยู่ข้างบ้านครับแบบนี้เลยครับนี่ครับนี่แต่หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะเลี้ยงหนูข้างบ้านได้ไหมมันจะมีกลิ่นไหมครับเลี้ยงได้ครับเพราะว่าผมไปส่งแบบนี้บางคนเลี้ยงในบ้านเลยครับยังเลี้ยงได้นะครับแต่ว่าในการจัดการเราต้องจัดการให้ดีนิดนึงนะครับเรื่องความสะอาดนะครับแล้วก็อย่าให้บ่อชื้นนะครับบ่อก็จะโอเคมากๆครับเดี๋ยววันนี้ผมแนะนำให้รู้จักเจ้าของฟาร์มครับสวัสดีครับ อ๋องง <laughs> โอ้แม่ติโอ้แม่เจ้าติโอ้แม่ติอ๋อ
พอกัน
เป็นเป็นผู้สนับสนุนโนแม่นป่ะครับอ๋อโอเคครับผมนี่ครับเจ้าของฟาร์มอยู่ทางนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ
โอเคชื่อยังครับผม
ชื่อโชคครับ
ชื่อน้องโชคครับ
ครับผม
อยู่นี่อยู่อยู่ใส่ครับตำแหน่งที่ตั้งนี่ครับ
อยู่บ้านโนนทันครับอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นครับผม
ใจเย็นๆไปเบาๆเนี่ยผมคิดบ่ผมจำไม่ได้บ้านนนทัน
ครับ
ตำบล
ตำตำบลโนนสมบูรณ์
ตำบลนนสมบูรณ์
อำเภอบ้านแฮดครับ
อำเภอบ้านแฮด
จังหวัดขอนแก่นครับ
จังหวัดขอนแก่นเนาะนะครับก็
ฟังมา
อยู่ห่างจากตัวจังหวัดบ่ไกลเนาะ
บ่ไกลครับ
บ่ไกลออกมาแป๊บเดียวนะครับนอนบ้านแฮดผมเคยมาอยู่บ้านแฮดเทื่อนึงมาเอาแบบพันธุ์ใหม่แต่ก่อนนะครับเอาใหม่ไปปลูกไตเบิด <laughs> โอเคครับผม
ถามอันนี้ก็ได้นี่
โอเคขออยากสอบถามเพิ่มเติมครับปัจจุบันเฮ็ดอาชีพยังอยู่ครับผม
มาลาอยู่บ้านไหนบ้านไหน บ้านนนทัน
อาชีพเฮ็ดงานบริษัทครับผม
ให้ป้าถามด้วยนี่อยู่
โอเคเฮ็ดอยู่ไสครับผม
เฮ็ดอยู่ไพศาลครับผมร้านไพศาล
บ้านไหน
อ่าร้านไฟ
อิเล็กทรอนิกส์ครับผม
อยู่บ้านอะไร
อ๋อร้านไฟสารอิเล็กทรอนิกส์อยู่เนี่ย
บอกป้าป้าน้อง
แม่นครับ
โอ้ยเจอโตแล้วผมต้องการซื้อของในหันหลายมากเลย
หลาอยู่บ้าน
ครับผม
นะครับโอเคบัดนี้คิดจังไหนจังอยากเลี้ยงหนูครับผม
อยากมีรายได้เสริมครับพี่
อ๋ออยากมีรายได้เสริมก็คือถึกไผตัวมากครับเลี้ยงหนูได้มีรายได้เสริมเนี่ย
เบิ่งศึกษาใน YouTube แหละครับพี่
อ๋อนั่นแสดงว่า
เห็นเพิ่นได้รายได้ดีก็เลยมาอยากเฮ็ดครับ
โอเคเบิ่ง YouTube ไปเบิ่งมาเบิ่งแล้วก็ร้อน
แม่นครับร้อนคือเก่า
<laughs> ร้อนเลยก็เลี้ยงเป็นป่ะครับโอเคครับก็คือในการเลี้ยงก็คือเริ่มต้นได้
ครับครับ
หนุ่มหน่อยลอยพวกกันล่ะ
ถูกต้องครับในเริ่มต้น ชุดธุรกิจชุดกลางครับก็ถือว่าปลาลงทุนค่อนข้างระดับหนึ่งครับแต่ว่า คันคือหนูเนี่ยคันปริมาณหน่อยมันบอกเลยว่ามันคือภาระล้วนๆครับมันบ่เกิดรายได้ครับเกิดหลักร้อยหลักพันมันก็ถือว่าเป็นรายได้เนาะ
ครับผม
มันควรจะเป็นหลักหมื่นนะครับอันนี้น้องก็คือถือว่าเริ่มต้นได้สวยมากๆครับแล้วก็เฮาเฮ็ดงานประจำอยู่เพราะว่าในการเลี้ยงหนูเนี่ยมันบ่จำเป็นต้องใช้เวลาเบิดมื้อใช้เวลาแค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต่อวันอย่างเช่นเฮาไปเฮ็ดงานเฮาตื่นมาจักตีห้าให้อาหารก็แล้วแล้วเนาะหรือเลิกงานมาให้ก็ได้อันนี้บ่มีปัญหาเนาะก็สามารถซอยได้
ของฟาร์มหันหน้าเบิ่งกล้องเนี่ยเจ้าของฟาร์มหันหน้าทางกล้อง
เออครับผมโอเคครับวันนี้ขออยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับ
ครับ
โอ้ยผมถอดแว่นก่อน
<laughs>
ใส่แว่นให้รอกันลูกค้ายังไงโอเควันนี้ขออยากสอบถามเพิ่มเติมเนาะ
ครับ
บออยู่นี่ครับเนี่ยวันนี้บอความสูงเนี่ยครับบอแรกเนี่ยความสูงห้าสิบเส้นเนาะห้าสิบคูณแปดสิบข้างบนยี่สิบห้า
แม่น ครับ
ยี่สิบห้าคูณแปดสิบเนี่ยโอ้คือยังอยู่ฟาร์มเลยครับ
ครับ
ราคาจากบาทครับอยู่แถวๆนี้
อันนี้ร้อยสี่สิบครับพี่
ร้อยสี่สิบบาทครับข้างล่างข้างบนครับ
ข้างบนร้อยหนึ่งครับ
ร้อยหนึ่งโอ้ถือว่าแพงอยู่ครับ
แพงครับ
ถือว่าแพงอยู่ครับถือถือว่าแพงเลยนะอยู่บ้านผมใหม่ข้างล่างเนี่ยร้อยยี่สิบบาทข้างบนเนี่ยหกสิบบาท
ครับ
ครับแต่ว่าคันเจ้าเอารถมารถไปเอาอยู่บ้านผมก็แพงคือเก่าแหละ
<laughs> ตัวสิฮอด
แต่ว่าก็คุ้มอยู่ครับผมมาคือมันซื้อแค่ช่วงเดียวเทื่อแรกเทื่อเดียวแล้วก็มันใส่ได้โอ้ นานเลยครับบอกว่าเกือบเกือบจนเจ้าเศร้าเลี้ยงหนูผลละช่างที่เป็นปัญหา
ครับผม
โอเคก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับเป็นการลงทุนที่ดีมากๆเนาะโอเคระบบน้ำให้เองมาครับเนี่ย
ครับผม
ระบบน้ำให้เองไว้เบื้องระบบน้ำไปเรื่องพังพุ่นครับก็ตอนนี้ระบบน้ำก็ใส่กันกัดเรียบร้อยเนาะนะครับ นี่กันกัดก็เป็นแบบเหลี่ยมแบบใหม่ที่ที่รีวิวมาเนาะครับนี่มาเบิ่งฟังนี่เนาะ นี่ครับใช้กันกัดแบบนี้ครับอันนี้ใช้ท่อหน้าอะไรครับเนี่ย
ก็หน้าแปดครับ
หน้าแปด
หน้าหกครับ
บ่ถึงบ่ถึงหน้าหกอันนี้หน้าหกแล้วก็ใส่จุกน้ำนะครับนี่จุกน้ำแล้วก็กันกัดสเตนเลสอย่างดีครับตัวนี้เนี่ยเยี่ยมมากครับแต่ว่าในการใส่กันกัดเนี่ยก็คืออันนี้มันโผล่มาหลายผลครับมันต้องออกออกมามันแค่มิลเดียว
หน้าหกครับ ครับ
นะครับใส่หลายสำเนียงก็คือถือว่าว่าเป็นกันกัดเลยครับ
ครับ
ว่ากันกัดนี่คือกันกัดคือการกันกัดหนึ่งสองสามารถกันให้หนูมานั่งแล้วก็เล่นน้ำได้
ครับ
คันมันอยู่ข้างในเนี่ยหนูเขาจะเป็นสัตว์ฟันแทะเขาจะเข้าไปแทะเองของเขาอยู่ข้างในนะไปดึงออกไปจักหน่อยนะครับเนาะนะครับส่วนที่ระบายน้ำตัวนี้ครับเจาะรูหน่อยไปแล้วก็อันนี้ก็คือขึ้นมาสูงไปครับมันต้องให้มันลึกๆอยู่นี่เลยครับนี่ นี่ครับมันต้องไอ้ดันมาสูงว่าดันสูงเขาจะเคี่ยวมาในคือเก่า
ครับ
นะครับเนาะ นี่ครับนี่ อันนี้ก็เป็นบออันนี้บอทั้งหมดจากบอสี่สิบบอเนาะ
สี่สิบบ่ครับพี่
สี่สิบบอนี่เลี้ยงไว้ข้างบ้านนี่ครับเนาะ
ครับครับบ้านนี้ครับ
นี่ครับโอ้ดีมากๆเลยข้างบ้านนี่ก็เลี้ยงทุกอย่างเนาะเลี้ยงไก่แม่นไก่ตีบ่ครับข้างนั้น
ใกล้ที่ครับ
โอ้ยเลี้ยงไก่ตีเลี้ยงยังไว้เต็มครับอันนี้ก็เฮ็ดคอกกันเจ้าของครับหนูออกก็แล่นจับมาได้ <laughs> โอเคขอบคุณมากครับ วันนี้มาผมมาสัมผัส เอฟ ซี กันท่านผู้ชมสวัสดีครับ อันนี้เป็นผู้ใดครับผมแนะนำตัวนะครับหันมาทางนี้แนะนำตัวนะครับชื่อชื่อชื่อคุณปูยังครับผม
อืม เออปูเชน
ปูเชนนะครับเนาะโอเคครับรู้รู้สึกจังไหนเนี่ยครับไอ้ลูกหลานมาเลี้ยงหนูนี่เป็นบ้าบ่เนาะเนี่ยรู้สึกจังไหนครับเนี่ย
ฮะ ก็ก็ก็รู้สึกว่าฮ้ยมันแม่นบ่ซั่นดอก
เออแม่นบ่
ว่าอยู่ดอกว่า <laughs> เออมาเออ
เลยมาเบิ่งเลยแม่นบ่เนี่ยมันจังใดนะเออ
นั่นบ่บ่บ่เคยเลี้ยงเนาะ
เออบ่เคยเลี้ยงแม่นบ่แต่เกิดมากูบ่เคยเลี้ยงเนี่ยกูอายุปานนี้แล้ว
เออ นั่นน่ะ
ไผพาเลี้ยงหนูเองมาเนี่ย
<laughs> เลี้ยงหนูเนาะ
เออ
ก็เห็นแต่ว่าผู้นั้นว่าดีผู้นั้นว่า
<laughs> ครับ เออนะ
ดีก็เลยว่าลูกเต้าเขาก็สิอยากเลี้ยงแต่ว่า
อ๋อเป็นในสนับสนุนได้บ่ครับเนี่ย
เออ ลูกหลาน ฮะ
มีเงินไหนจะก่อนบ่สนับสนุนได้บ่จะก่อนบ่ครับสนับสนุนได้บ่ครับ
เด้
สนับสนุนได้บ่ครับ
มีเงินบ่
บ่บ่
ช่วยตะกอดบ่
บ่มีพ่อบ่มี
<laughs> ขายกล้วยตัวหนึ่งไหนแล้ว
ควายก็ขายหมดแล้วแม่เนาะ
ฟังคุณหนึ่งเป็นกล้วยโลกกล้วยบักไงหนึ่งโอ้ยตายเลย
แต่ว่าแหล้ว
<laughs> ครับผม
เออ
ขอบคุณมากครับนี่ครับอันนี้ครับผู้สนับสนุนยังเป็นทางการหรือบ่แม่นเนาะหรือถาวเงินอย่างเดียวเนาะเนาะสวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีค่ะตู้เอพี่เอ็มค่ะแม่น้อยแม่ปีดาหารสุโพ
ซื้อแม่ยังครับผม ซื้อแม่น้อย นี
เออ่
เต็มยศเลยมาเนี่ยเต็มยศเลย ตอนลูกอยากเลี้ยงหนูตอนแรกคิดจังไหนนะครับผม
ก็ โอ้ก็คิดว่ามันสิแม่นบ่ล่ะลูก
เออ
เอาคันอยากเฮ็ดก็บ่กันความรู้สึกก็เฮ็ดลองเบิ่งบักหนุ่มน้อยร้อยลงการแม่ละวางซี่
อ๋อ อ๋อ
หนุ่มน้อยร้อยโครงการ
หนุ่มหน่อยลอยโครงการ
เขาอยากเลี้ยงหยังก็อยากเลี้ยงอยากเลี้ยงตะดวงคนละไป
เออเลี้ยงเบิดทุกอย่าง
วันนี้เลยมาจบหนูนี่ล่ะ
โอ้มาจบที่หนูโชคดีมากมาจบหนู
เออ เลยมาจบหนู
ครับจริงๆก็
เอาเลี้ยงลองเบิ่งแม่วางซี่
เฮ็ดหยังเฮ็ดได้ครับแต่เฮ็ดได้ถึงเฮ็ดได้เต็มที่เฮ็ดได้มันสุดมันได้ด้วยนะครับอ่าลองเบิ่ง
อยาก เอาลองเบิ่ง บ่เฮ็ดบ่บ่เห็นกับตาจะเสียคน
บาสขนาดลองเลยเนี่ยขนาดลองเลยเนี่ยบ่โอ้ลองเนี่ยเบิดเงินเครื่องแสนไหม <laughs> ขนาดเอาจริงเนี่ยจะเป็นล้านป่ะครับเนี่ย
ถ้าไปกินแม่ก็ว่าสิบุญละลักล้านวะละ
<laughs> นี่
อันนี้แค่เริ่มต้นลองเบิ่ง
ก็เลยลูกว่าก็ว่าจังไหน บัดนี้พ่อลูกบอกก็บ่ค่อยเชื่อก็ไหนไปเยี่ยมชมอยู่ฟาร์มแล้วนะครับก็รู้สึกในตอนไปชมอยู่ฟาร์มครับผม
แม่นค่ะ แม่น เอาไปเบิ่งก่อนซ่อนอยู่
อ๋อ
ก็ดีใจนำเพิ่นอยู่ก็เลยอยากลองเบิ่งพอแต่ไปเห็นแล้วเอาลองเบิ่งก็ลองเบิ่ง
เออจัดเลย
คันแต่เพิ่นก็ยังบ่ทุกข์คันเจ้าของสิทุกข์ก็มันทุกข์ซะ
เออ
เออคันได้ก็ให้เฮารวยโลดก็เลยวาจั่งซี้นะ
เออโอเคครับผม
อืม
ก็หนูมันบ่พ่อด้วยครับมันกับกับพ่ออยู่บ้านใดพ่ออยู่บ้าน
พ่ออยู่พ่อได้กินพ่อบ่ได้ไปรับจ้างผู้ใดเฮาเป็นฟาร์มของเฮาเองเฮาอยากเฮาก็กินเฮาบ่อยากเฮาก็ขาย
แมนครับ แมนครับเรื่อง
ขายบ่ได้ก็ส่งขึ้นฟาร์มเพิ่นนั่นตัวสิยาก
ขายบ่ได้ก็งกกินเบิดปล่อยทงหน้านั่นแหละ
หมด
โอเคครับอีกคนหนึ่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไรครับผม
ชื่อจุ๋มจ้า
น้องจุ๋มอยู่ไสน้องตอนนี้เฮ็ดงานอยู่ไสครับผม
ตอนนี้ขายของออนไลน์จ้ะ
โอ้เก่งออนไลน์เนี่ยเยี่ยมมากเลยครับขันขายของออนไลน์ที่ว่าไม่มีปัญหาเรื่องการขายหนูครับปัญหาคือจะจะมีหนูขายเท่านั้นแหละครับ
จ้ะ
บัดนี้ผู้ใดเป็นคนที่เริ่มอยากเลี้ยงหนูแฟนหรือว่า
แฟนค่ะ
เอ่อตอนแฟนบอกใหม่ๆรู้สึกจังไหนนะครับ
จ้ะ ก็สนับสนุนนำอยู่จ้ะ
อ๋อเยี่ยมครับ
ก็ อยากหารายได้เสริมค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมครับโอเคมากๆครับผมนี่ครับ
จ้ะ
อย่ามักเนี่ยสมัครยังก่อนหนูเฮ็ดบ่เป็นอันเนี้ย
อีกคนหนึ่งครับ สวัสดีครับผม
ครับก่อนครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วครับก่อนครับก่อน
สวัสดีครับ
ก่อนครับผมก่อนสวัสดีครับ
ครับก่อน
ตายตายบ่ได้บ่ได้ครับบ่ได้เนี่ยกำลังเบิ่งอยู่เนี่ย
ครับ คุณลุงถามอยู่บ้านอะไร อยู่บ้านอะไรหนูอยู่บ้านอะไรลูก
อีแม่อีหมังอีแม่
มานนทานจังหวัดอะไรลูก
ก็ก็เจน
โอ้มาจาก มานนทานตำบลอะไรลูกตำบลอะไรครับ
ชื่อหยังชื่อน้องหยังชื่อน้องหยัง
ชื่อน้องอะไรน้องอะไร บ่มีดอกโอ้ยเดี๋ยวแม่ให้ให้
เอ้ย มันบอก
ตำบลหยังบอกอะไรได้ใช่หยัง
เบาๆเบาๆโอเคครับผม
เฮ็ดก่อน
ครับบัดนี้ถ้ามีคนสนใจครับอยากจะเลี้ยงหนูอยากจะมาเยี่ยมชมหนูอยู่เนี่ยสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ปะครับ
ได้ครับผม
ขอหมู่บ้านมาอีกรอบครับท่าซาครับผม
บ้านโนนท่านครับผม
บ้านโนนทัน
อำเภอบ้านแฮด
ตำบลก่อนตำบลใจเย็น
ตำบล
ตำบลก่อนโอ้ย
อุดมสมบูรณ์
ตำบลโนนสมบูรณ์ครับ
ตื่นเต้น
ๆตำบลโนนสมบูรณ์
อำเภอบ้านแฮด
อำเภอบ้านแฮด
จังหวัดขอนแก่นครับ
จังหวัดขอนแก่นนะครับขอเบอร์โทรหน่อยครับผม
ครับผม ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
สามสามเก้า
สามสามเก้า
เจ็ดแปดแปดห้าครับ
เจ็ดแปดแปดห้าครับอ่าท่านใดที่สนใจอยากเลี้ยงหนูอยากเบิ่งอ่าฟาร์มหนูอยู่แถวๆอำเภอบ้านแฮดนะครับอ่าอยู่จังหวัดขอนแก่นอยู่บ้านไผ่แถวๆนี้เนาะรอบๆเนี่ยก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้อยาก
ครับผม
เอาอีกบ่เบอร์หนึ่ง
มากิน หนูเนื้อได้ก็สามารถมาเยี่ยมชมได้เอาอีกเบอร์หนึ่งดิเบอร์หยังเบอร์หยังเบอร์หยังเอาอยากบอกเบอร์ครับเบอร์หยังครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
แปดห้าห้าเก้า
แปดห้าเก้าโอ้
ติดต่อได้ทุกเวลาค่ะ
โอ้สุดยอดครับผมโอเคครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นกับคุณแม่ยังครับผม
แม่น้อยค่ะ
แม่น้อยครับกับน้องยังครับผม
น้องโชคครับผม
น้องโชคกับคุณลุงยังครับผม
เออ เช่น
ผู้เชี่ยนครับ
เออผู้เช่นครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะโชคดี
สวัสดีครับ
นะครับผมก็มาส่งหนูที่บ้านแฮดครับแล้วก็ผ่านมาตรงนี้ครับมันจะมีนี่ครับ นี่ขี้เหล็กครับจะมาขโมยขี้เหล็กนะครับก็ ไม่มั่นใจเป็นของใครนะครับขออนุญาตนะครับเพราะว่าเห็นยอดมันมากมากนี่ครับยอดมันสวยมากๆเลยครับเนี่ยนี่ครับนี่ นี่ครับสวยมากๆเลยครับขี้เหล็กนี้จะ อันนี้ผมว่าน่าจะขมนะครับน่าจะขมแต่ว่าอยากกินแบบขมๆมันอร่อยดีไม่ได้กินนานแล้วครับแกงขี้เหล็กนะครับ นี่ฮะนี่ ก็โอ้โหผมเห็นยอดเยอะมากเลยช่วงนี้ครับเดี๋ยว นี่ครับเก็บนะครับไม่รู้ว่าของใครนะครับ <laughs> ขโมยขโมย <laughs> อย่าไปบอกใครนะครับอย่าบอกเขานะครับว่าผมมาขโมยนะครับอันนี้ขี้เหล็กครับอันนี้อยู่บริเวณ ทางเข้าบ้านบ้านโนนโนนอะไรมั้งโนนสาทรจำไม่ได้เมื่อกี้ครับตรงบึงครับตรงนี้ครับตรงนี้จะมีขวายนะครับ เดี๋ยวขอตัวเก็บก่อนนะครับ
กด subscribe ให้หรือยัง